ดึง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 
ดึง
ดึงเร็วดึงเร็ว
โอ้ ยเร็ว
กู้ภัยเร็ว
โอ้ย
กู้ภัยจับเรือ
ต่อหม้ออีก
หม้อดิ
โอ้ย
ขวางไว้
ขวางขวาง
ชนโอ้ย อุ้ยขนลุกเลย โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ก็
พังเรียบร้อย
ก็
ไม่เหลือ
โอ้ย
ไม่เหลือมันเอาไม่อยู่หรอกต้านน้ำ
อุ้ยไล่ไปทางนู้นแล้ว
เอาคนก่อนเอาคนก่อน
น้ำมันแรงด้วยตรงนั้นน่ะ
คนลอดใต้ไปนู่นอีก
ไม่
ไปแล้วรอดไปแล้ว
ไม่ได้มันจะเอาเรือเข้าอย่างนี้
จริงๆเรือต้องมีฝั่งนู้นด้วยเนาะ
เห็นมันนั่งข้างหน้าเรือ
เออ
ยังปิ้นเนาะ
โอ้ย ไปดิเขาวิ่งไปแล้วนู่นน่ะ
เฮ้ยไปช่วยคนนั้นสินะ
โอ๊ย กู้ภัยล่มอีก โอ๊ย